สวยตรงไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ มาเมนใต้โพสต์ของลิลลี่ใน IG นะคะ ว่าลิลลี่ไม่สวย ฉะนั้นวันนี้ลิลลี่ก็จะพาไปดูคนสวยกันค่ะ แต่ว่าลิลลี่ต้องแอบหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้นะคะว่าลิลลี่มา นี่ค่ะคนสวย นี่นะคะ คนสวยของทุกคนนะคะ อุ้ยเหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วค่ะลิลลี่ไปก่อนนะคะ
น่ารำคาญอะ กันเหรอ
ฮัลโหลฟ้าใส แกไปทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่าวะ
ฮะทำไมเหรอ
ทำไมมีแต่คนพูดถึงแกเต็มทวิตเตอร์ไปหมดเลยอะ
เอาจริงดิเดี๋ยวเขาไปดู เออ ขอบคุณนะที่มาบอก
แกมาว่าฉันทำไม
ก็แกไม่สวยจริงๆอ่ะแกจะเอาใช่ปะมาดิ ฝันอะไรวะเนี่ย
โซเชียลมีเดียมีอะไรตั้งมากมายเลือกสรรกันใช้ ไม่งั้นอาจต้อง say bye bye ทั้งการส่งสารการโพสต์ทั้งหลาย ขอให้พร้อมกันกลองไปเลย thinking with your mind คิดสักนิดอาจคิดกันโปรดดีครับไม่ใช่อีกเช็คอย่าเลิกระวังไปก่อนก่อนที่จะเห็นโทษขอร้องได้โปรดหยุดกันใจไว้ มีสติอยู่เสมอ be careful and make it shine Please stop ก่อนคุณจะเสียใจ It's never late to start again.
Be cautious when you do anything else. Be your way without somebody in trouble. Let's show be as cool as a cucumber. จะมาแก้ตัวทีหลังรู้เท่าไม่ถึงการมันไม่ได้นะคะ